กราบสบายดีเด้อสิทุกคนวันนี้เราก็จะมาหาเนาะ
สบาย หน่อไม้
มากับน้องนกสองคนเนาะมากับตอนนี้ก็ฮอตครึ่งทางละ
มาแต่เช้าแฮงทุกคน
มาแต่เช้าแต่ว่าอยู่บ้านนี่มันแดดออกไวค่ะนะเดี๋ยวนี้ก็ประมาณหกโมงนี่แหละเนาะ
อืม
หกโมงนิดๆ <laughs> ไปเดี๋ยวเราก็จะเดินทางกันต่อเลยค่ะหน้าก็สีเสียแล้วตื่นมาก็ล้างหน้าล้างตาแล้วก็มาบ่ได้ถ่ายอย่างเลย ลมลมเนาะหน้าหน้าก็เกมตอกเกมแตกเบิดปะ
เออ มา
เดี๋ยวเราจะไปหาหน่อไม้กันเลยค่ะ ไปค่ะมื้อนี้โหอ่าเฮาสิได้อยู่บ่
ได้อยู่ต้องหา
เมื่อวานนี้ฝนตกเนาะ ก็คิดว่ามันสิมีก็เลยมาลองดู
แต่ไม่รู้ก็คงจะหาเรื่อง
ตอนนี้ลมแรงมากเลยบ่ฮู้สิได้ยินเสียงน้องโดล้าหรือบ่นี่กะ ร้อนๆหนาวๆตาม บ่ทันละร่างกายนี่
ใกล้สิฮอดไป
น้องนกเอาเสียมมาด้วย แต่น้องโดล้าไม่ได้เอามานะน้องโดล้าแต่ แต่ยังกับมีดแล้วก็น้ำน้องนกทั้งกระเป๋าของ ทั้งกระยังทั้งเสียมทั้งมีดทั้งน้ำ
น้องวัวน้องควายอยากให้รู้ไม่ได้แค่
<laughs> ไปเดี๋ยวเราจะเดินทางกันเลยค่ะก็สิฮอตกะ โดดเติบได้นี่ เดี๋ยวจะมาทันเขาเจ้าได้ เออมา บางคนมาห้าโมงพอดี
บางคนเขาก็เขาขึ้นรถ
เออ ขอรถยากมากเขามาแต่ห้าโมงพอดี เขาก็คือย่าง ตอนเขาตื่นนอนเดี๋ยวประมาณห้าโมงเขาย่างมานี่ก็ ล้างหน้าล้างตาแล้วก็มานี่ก็ หกโมงแล้ว
ทุกคนโกงอันนี้กันเนาะ
กองอะไร <laughs> กองยัง
โกงขี้งู
กองขี้ บ่มีลม
ลมกับฝนมันบ่ออก
ปะปะ
อ่ะ
มันฝนเมื่อคืนนี้แต่ว่าหน่อไม้ก็ยังบ่ได้เลยคุณค่ะ เฮ้ <laughs> สิบ่เก่งอยู่บ่ อ่ะเดี๋ยวเราจะไปหาหน่อไม้กันค่ะเออเราสิความสองเทื่อบ่บ่ บ่ได้กินดอกหลายคนหาโอ้ยอย่ากลับไปเถอะที่มาฝนตกมันสิไปได้เถอะ
ไปก็เลย
ว่ายตายละ นำแต่จิจี้ขี้ควาย ฝนตกมันสิไปได้เนาะ เอฟ ซี เดี๋ยวเราจะไปหาหน่อไม้อยู่แถวพุทธะเดี๋ยวถ้าเบิ่งเนาะว่าสิได้หรือบ่อันนี้ก็ยังบ่ได้จังแหงจังหนอเลย ฮ่าได้หลายแล้ววันนี้
ได้ยังซ้ำ
<laughs> น้องมาแต่แต่พูดยังบ่ได้เลยไป
เขาก็จะเข้าป่าตัวนี้อีก
เดี๋ยว ที่เฮาบ่ถ่ายนี่เพราะว่าเฮาหาเนาะยังบ่ทันค่ะเจ้าก็เลยบ่ได้ถ่าย
มีที่ของเขาเอง
เดี๋ยวเราก็จะหาต่อไปอีกอันนี้ก็ได้
อันนี้คือเดี๋ยว
บ่ <laughs> อย่าปากอย่าปาก อายเขานะ เออน้องโดราเฮ็ดไม้ฮักสิบสี่ น้องนกก็มาเว้าอีก ข้ามหัวเขาเจ้าไปตับโลด โอ้ย เออ เอื้อ ไป จุดเอื้อ
ต่างกันไม่อะไรมัน มันคือเขา
ชี้ได้อยู่บ่นี่
ได้ได้
ได้ได้ เบิ่งกะยังน้องโดราเฮงบ่ได้จากแหนงเลย แต่ก็ญาติเฮาเก่งน้ำกันอยู่แล้ว
สองสอง
แต่แต่ว่าเฮาก็ยังมาคนละอันเพราะว่ายันไก่เดียว ถ้าบ่ได้น้องนกมานำก็บ่ได้กินดอกน้องโดรา หา แต่บ่ทันเขาเจ้า
คือที่นี่ก็มีสอง
หลายคนมาหานี่
เพราะว่าน้องนกนก ไปดูมามาเช้ากว่าว่ะเขาบอก
มาเช้าก็ยังบ่เห็นทันรถจักรมาอีกได้กินนี่ได้
ว่าเขามาเช้าก่อนนะ
อืม
มาเบิกสองหางก่อนนะ
อันนี้ก็จะเป็น
ใช่
น้องหาปูหาปลาแล้วนี่จ้ะ
อันนี้ก็คือมีหอย
อืม มีหอยนะ มีหอยมีกระปูมีลูกกดเฮ้ย เขาเอิ้นว่าลูกอีหยังเกาะคนไทย
ลูกหัว
หวกหวก ลูกหวกบันนี้เข้านี่เลยนี่ ไปเฉยเข้าพี่ได้เลย
ตอนนี้ก็ได้
เออ เดี๋ยวน้องโดล่าหาหน่อไม้กันเด้อไปแยกกันบ๊ายบายค่ะ
แบบนี้คือแบบสู้ชีวิตขนาด
ซื้อกี่ มึงเชื่อแล้วมันยืดได้เท่ามึงล่ะเพราะมันเป็นหน่อไม้ไฟไหม้อยู่ใต้บ่มีเนาะ น้องโดล่าขึ้นบ่ได้ ได้แต่ยื้อเอา เฮ้ย มึงอย่าเห็นดอก เออนี่จ้ะ ยังตัวนี้อีกหนึ่งเอาเสียมเกาะ เนี่ย ยาวมากเดี๋ยวเราจะหักหน่อไม้ต่อก่อน หาหน่อไม้ เออบ่เห็นหน่อไม้เลยจ้านี่นี่นี่เนี่ยเห็นหน่อยนึงเนี่ย เดี๋ยวถ่ายน้องนกคุดออกมาก่อนเนาะ อ้าย
โคตรดีใจ
โคตรดีจ้ะ แต่จะมาได้โนเดียวนี่ได้โคตรดีใจ
ตอนนี้เอ้ยโดล้าก็คือกำลังสับหน่อไม้เนาะ
ซับพระมันดิบ่ง่ายกว่าบ่บะ
ไปเบิ่งเด้
สิบ่ได้ยอดมันบ่นี่
ยิงเอาส่งเลยนะ
ซับไปเลยเลยเนาะ
อืม
มันเข้ามา
อาจจะบ่เห็นได้เพราะว่าหน่อมันน้อยเกิน
เนาะ
โอ้มา ตัวโน่มันใหญ่นะถ่ายแล้วแต่ที่ เด้เด้
เดี๋ยวสิยอด
เดี๋ยวมันได้แล้วนะซะนี่
นี่จ้าเดี๋ยวเราจะไปหาต่อปะ
เข้ามาในนี่ได้สองหน่อละ
อืมจ้ะ
เขาก็เห็นหน่อใหญ่ขึ้นละ <laughs> เออเดี๋ยวลาเป็นคนสับ โอ
น่าจะทำนี้
้ เออจำนี่ก็เอา
มันแข็ง
อย่างงัดมันนะ
ว้าว
โอ้ใหญ่
ปิด บายบายบาย เอฟ ซี เฮาก็มานอยู่นะ <laughs> เนี่ย เดี๋ยวจะ ให้น้องนกเอาเสียมให้เฮานะ หรือเขาเอามีดบ่ได้ เนี่ยเห็นไหม เอฟ ซี <laughs> เออ น้ำปักน้องโดล่าหมดแล้วค่ะ เดี๋ยวเขาจะเอาหนอกเด้อบาดนี้ อ่าจิบ ว้าว สองหนอเฮียงกันเลยจ้า เนี่ย ว้าด มาแล้วบ่ นี่เขาก็ได้หลายตืบจ้านี่ โปะเรียบร้อย หน่อใหญ่บางหน้า <laughs> อันนี้พัก เอามาจะเงินน้องนกเดี๋ยวจะให้คุณพ่อเกง เดี๋ยวน้องโดล่าไปอาบน้ำก่อน คุณแม่ก็ยังไม่ทันเลิกงานมาเนาะ เลิกการเฮ็ดเวียกกันแล้วจ้า ส่วนน้องก้ากะยังไปเฮียนอยู่ เดี๋ยวเราจะไปอาบน้ำก่อนเพราะว่าเปื้อนลาย มาหาหน่อไม้ก็เอาลูกในตีหัวก็จะยองแน่จังหน่อยหนึ่งเนาะนี่ พกพักเฮา
<laughs> เบิ่งตามักแม็กอยู่
บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งคักซ้ำเนาะน้องนกโจของดีเลย
เบิ่ง อันนี้จะเป็นอัน ผักสะแงง
เจอของดี
ผักหมักอื้อเฮ็ดกระตั้นแล้วก็ปลาคอ
พา พาเพิ่นมาเพิ่นเลยจะพามาเพิ่นเจอหยังเนาะเพิ่นก็ยังบ่ยอมบอกตอนนี้ เพิ่นเจอของดี
<laughs> เป็นยิ้มอีก
ดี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 
เออเออเออ เออ เออ
สาวตั้งไว้แล้วค่อยอ้ายตึง
<laughs>
ตึง
ฮะ
เล็กกระเต้งเล็กบ่เบิ่งผ่ามือ ปลาไปงมหาหน่อไม้เนาะ เยอะ เยอะยังเยอะจะแล้วมันเยอะยังเยอะ ไปนอนกันเด้อ เอฟ ซี เด้อเอาลูกก่อน
มื้อนี้บอกว่ารวยมาเนาะมื้อนี้
แน่ใด
น้อยนะ
แน่ใด
อ้าวมักอันนี้เดือผู้สั่งเดือ
ถามบ่บอกถาม
นี่
อันนี้แกงใส่ปลาเด้อ
หัวกะ หัวมันกะคนละครึ่ง
เออบอกเลย เอฟ ซี แม่เห็นโตยัง
ยักอะไรยักโต
จักเลย
หน้าเข้ามาขาว
อืม
บ่ปากเลย
โอ้ตัวค่อยค่อยเส้นนะจ๊ะปะค่อยนะ
ยันตุลิง
สอนว่าปลาเส้นอะไร
ค่อยแม่กอนไม้ละเข้าสีฮอตอะไรจ้ะแม่น้องผัดเรียไปเห็นผัดโคตรเข้าอะไรวะ
อืม
แปะแปะได้
ไปไปเอาเมื่อกินข้าวอ่ะเพิ่นเห็นแล้วเพิ่นย้านแล้วบ่กล้าบอก
ฮ้อนท้องได้วะ
ไปบอกว่าเนาะ
อือบ่เว้า มาจนฮอตไม่ใหญ่พี่เพิ่นจะเว้าปันข้าว
ปี
ตาพาดตาพาดอยากกินข้าวหิวข้าวบ่ได้กินข้าวเช้า
ตาละ
ตาลาย
บ่ได้ลายแหละพาตัวนั้นมันก็มีลิง
กระเก้าบอกความลิงลิงสีขาว
มันก็มีแท้ล่ะมันแต่แต่ว่าให้ไผเห็นเนาะ น้องโดลาบ่เห็น
ลิงมันก็มักอันนั้นอยู่แล้วทางนั้น
ลิงลิงกาเกิด
น้องนกเห็นผู้เดียวน้องโดลาบ่เห็น
นี่แกงหน่อไม้เฮาสุดๆไปเลย
กินแต่แกงหน่อไม้จ้าบ่กินแกงหน่อไม้กับหู
รักว่าสิบ่ได้แล้วไงย่างเข้าไปโดน
มีแต่หน่อแท้นะ
ถ้าเข้ามีแต่นอกเข้า
บ่มีไผไป
<laughs> อ้าว
ขอบใจเด้อ
ตัวเองพาในตักให้หมู่ไปก่อนตัวเองบอกต้องกิน
เออ เออ
<laughs> นี
หน่อไม้ก็เอายากยาก
่
เอฟ ซี เอ้ยมีแต่ปอกมีแต่ว่า
น้ำ
นกเมื่อแล้ว
นี
ส่งจน่ขาดส่งก็ได้จะทิ่มละ
ผมนี่แหละมันดึงเอาปะเลยล่ะผมฮะ
จนเบิดเลยผม
เป็นจุกอยู่เลย <laughs> มันมีน้ำ
เดี๋ยวเราจะเกียมกินข้าวกินน้ำก่อนบัดนี้สวยแล้ว
นี่หน้าตาหน้าตาหน้า
ฮอดละหนึ่งโมง
เคาะหม้อไปเลยพี่น้อง คือเบิดเลยไป สองเฮือนสองถ้วยพี่น้อง